ตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยก็เหมือนกับเรือลำหนึ่งเลยครับ ที่ต้องฝ่ามรสุมแบบลูกแล้วลูกเล่า ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโรคระบาด สงคราม หรือว่าปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกมานานคำถามก็คือ แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยเขาใช้เข็มทิศอะไร แล้วก็มีเครื่องมืออะไรบ้าง ในการนำพานโยบายเศรษฐกิจของประเทศ ให้ข้ามผ่านความท้าทายที่โหไม่เคยเจอมาก่อนแบบนี้ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ คือถ้าดูตามไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่ามันเป็นพายุที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่ให้หยุดพักเลยจริงๆ เริ่มจากโควิด สิบเก้า ตอนปี สองพันยี่สิบ พอจะเริ่มตั้งหลักได้ อ้าว ปี สองพันยี่สิบสอง โดนคลื่นเงินเฟ้อทั่วโลกซัดเข้ามาอีก ตามมาติดๆด้วยเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วล่าสุดก็มีแรงกดดันทางการค้าจากสหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า อีก คือเรียกได้ว่ายังไม่ทันได้หายใจหายคอเลย ก็ต้องเจอกับโจทย์ใหม่ๆตลอดเวลา และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่การเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ไปดูวิธีการรับมือวิกฤตโควิด การหาจุดสมดุลที่ยากมากๆ ระหว่างเงินเฟ้อกับการฟื้นตัว แล้วก็ไปดูการวางรากฐานสำหรับอนาคต จนถึงบทสรุปว่าเราได้บทเรียนสำคัญอะไรบ้างสำหรับก้าวต่อไป เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับปรัชญาหลักที่แบงก์ชาติใช้เป็นเหมือนแกนกลาง ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มันไม่ปกติแบบนี้ หัวใจสำคัญของแนวทางนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่า Integrated Policy Mix หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการผสมผสานเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน หลักการมันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือในสถานการณ์ที่มันมีหลายปัญหาเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเนี่ย การจะหวังพึ่งเครื่องมือแค่อย่างเดียว มันก็เหมือนกับการพยายามซ่อมเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนด้วยค้อนอันเดียวนะครับ ยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้ว ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เครื่องมือหลักอย่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนค้อนอันใหญ่ ๆ เลย ที่พอเราเหวี่ยงไปทีนึงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั้งระบบเศรษฐกิจเลย ซึ่งบางทีมันอาจจะแรงเกินไปสำหรับช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังเปราะบางอยู่ แต่ในทางกลับกันครับ มาตรการเฉพาะจุดเนี่ยมันจะเหมือนกับมีดผ่าตัดของศัลยแพทย์เลย ที่สามารถมุ่งแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและแม่นยำกว่าเยอะ เอาละครับ เราย้อนกลับไปที่พายุลูกแรกที่โหมกระหน่ำเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันคือปฏิบัติการฉุกเฉินครั้งใหญ่เลย เพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจทั้งระบบมันล่มสลายลงไป ผลกระทบในตอนนั้นมันทั้งรุนแรงแล้วก็ฉับพลันมากๆเลยนะครับ ตัวเลขนี้มันฟ้องทุกอย่างเลย เศรษฐกิจหดตัวไปถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีเลยทีเดียวครับ และภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่ชัดที่สุดแล้วครับ ที่บอกว่าเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยอย่างการท่องเที่ยวเนี่ยมันถูกตัดขาดแบบแทบจะสมบูรณ์เลย จากที่เราเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเกือบ สี่สิบ ล้านคนต่อปี มันลดลงเหลือแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือนโยบายความช่วยเหลือของแบงก์ชาติเนี่ยมันมีวิวัฒนาการของมันนะครับ คือในช่วงแรกสุดเลยที่ทุกอย่างมันฉุกเฉินไปหมดเนี่ยเขาต้องช่วยเหลือแบบปูพรมก่อนเลยครับ คือให้กว้างที่สุดเร็วที่สุด แต่พอสถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้นมาหน่อย ก็เปลี่ยนการช่วยเหลือที่ตรงจุดมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการจริง ๆ หรือแบบสมัครใจเข้ามา และสุดท้ายครับ เพื่อให้มันยั่งยืนจริง ๆ ก็มุ่งไปที่การแก้ปัญหาระยะยาวด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ ตอนนั้นคือเรียกว่าใช้งัดทุกเครื่องมือออกมาใช้พร้อมกันเลย ทั้งการลดดอกเบี้ยนโยบายลงไปต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์มีการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ soft loan ออกมา มีโครงการพักทรัพย์พักหนี้เพื่อช่วยธุรกิจโรงแรมโดยเฉพาะให้ยังรักษาทรัพย์สินเอาไว้ได้ แล้วก็มีสินเชื่อฟื้นฟูที่เงื่อนไขต่างๆ มันยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วขนาดของความช่วยเหลือก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ วงเงินสินเชื่อภายใต้โครงการหลักๆ เนี่ยถูกใช้ไปเกือบ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนสายน้ำที่เข้าไปหล่อเลี้ยงธุรกิจกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ราย ให้ยังพอมีแรงไปต่อได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ แต่พอเศรษฐกิจเริ่มจะฟื้นตัวได้แป๊บเดียว ความท้าทายระลอกใหม่ก็เข้ามาทันทีเลยครับ นั่นก็คือภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงปรี๊ดไปทั่วโลก ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันสร้างโจทย์ที่ยากมาก ในการตัดสินใจเชิงนโยบาย นี่คือคำถามใหญ่ที่แบงก์ชาติต้องตอบให้ได้ในเวลานั้นเลยครับว่า เราควรจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ เร็วๆ ตามธนาคารกลางใหญ่ๆ ทั่วโลกไปเลยไหม หรือว่าควรจะใช้วิธีทยอยปรับขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปดี คือต้องเข้าใจก่อนว่าบริบทของเศรษฐกิจไทยในตอนนั้นเนี่ยมันต่างจากประเทศมหาอำนาจแบบคนละเรื่องเลยครับ ในขณะที่เศรษฐกิจประเทศใหญ่ ๆ เขากำลังร้อนแรงเกินไป พร้อมกับเงินเฟ้อที่สูงลิ่ว แต่สำหรับบ้านเราเงินเฟ้อส่วนใหญ่มันมาจากต้นทุนนำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจในประเทศเรามันร้อนแรงอะไรเลย ตรงกันข้ามเลยครับ เศรษฐกิจเรายังเปราะบางมากๆ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวเท่านั้นเอง ดังนั้นแบงก์ชาติจึงตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองครับ ก็คือการปรับขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็พิจารณาตามบริบทของประเทศเราเป็นหลักเลย แทนที่จะวิ่งตามกระแสโลกไป และผลลัพธ์ที่ออกมามันก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของไทยจริง ๆ เพราะเงินเฟ้อสามารถกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายได้ภายใน เจ็ด เดือน โดยที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้สะดุดลงเลย หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่าเป็น smooth take off นั่นเองครับ พอวิกฤตเฉพาะหน้าเริ่มคลี่คลายลงนะครับ จุดสนใจมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป จากการดับไฟระยะสั้นไปสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันหยั่งรากลึก เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับอนาคต และความท้าทายระลอกใหม่ที่ว่านี้ก็คือการจัดการกับปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับ คือราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลย ควบคู่ไปกับการพยายามเพิ่มศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวด้วย หนึ่งในหัวใจสำคัญของการวางรากฐานใหม่นี้ ก็คือแผนที่ชื่อว่า ภูมิทัศน์ภาคการเงินใหม่ครับ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยแนวคิด สาม Opens หรือ สาม เปิด ก็คือ หนึ่ง เปิดให้มีการแข่งขันมากขึ้น อย่างการมีธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank สอง เปิดโครงสร้างพื้นฐานให้มันเชื่อมถึงกันง่ายขึ้น อย่างระบบการจ่ายเงินข้ามประเทศ และ สาม เปิดข้อมูลเพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลของตัวเองในการเข้าถึงสินเชื่อได้ดีขึ้นครับ นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้จากโครงการแก้หนี้เรื้อรัง ที่เขาพบว่าการห้ามไม่ให้ก่อหนี้ใหม่เลยเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับความจำเป็นจริง ๆ ของลูกหนี้ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยครับว่าการทำนโยบายเนี่ยมันต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอยู่เสมอ และแล้วหลังจากการเดินทางฝ่ามรสุมมาตลอด ห้า ปี บทเรียนสำคัญที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในอนาคตที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคืออะไรบ้าง เรามาดูกันครับ สำหรับนโยบายล่าสุดนะครับจะเห็นว่าทิศทางมาเริ่มปรับไปสู่การผ่อนคลายมากขึ้น เพื่อบรรเทาภาระให้กับทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจที่กำลังเจอกับแรงกดดันระลอกใหม่จากเรื่องการค้าโลก คือเป้าหมายสำคัญตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้วครับ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กลุ่มที่เปราะบางสามารถปรับตัว แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ทั้งหมดนี้ก็คือบทเรียนแกนกลางที่หล่อหลอมขึ้นมาจากวิกฤตตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเลยครับ ว่านโยบายเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง ๆ ความยืดหยุ่นคือหัวใจที่สำคัญที่สุด การตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลของประเทศตัวเองเป็นหลักสำคัญกว่าการวิ่งตามกระแสโลก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การสร้างสมดุลให้ได้ระหว่างการรักษาเสถียรภาพในระยะสั้น กับการปฏิรูปโครงสร้างเพื่อความแข็งแกร่งในระยะยาว และการเดินทางแห่งการปรับตัวและปฏิรูปครั้งนี้ มันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเศรษฐกิจไทยเรามีความพร้อมสำหรับพายุลูกต่อไปแล้วหรือยัง ไม่ว่าพายุลูกนั้นมันจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม